นี่ค่ะวันนี้มาเปิดตัวแบบงงๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนชวนมาแบบงงๆเหมือนกันค่ะ เพื่อนชวนมาบอกว่าเออไป ขับเจ็ตสกีเล่นไหม เอาไปสิคะรออะไร <laughs> ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Wet n Wild อยู่ที่ฟลอริดาเดสตินนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
มาจองเจ็ตสกีขับเล่นนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งประมาณ สองร้อย ดอลนะคะ ต่อคัน ก็แต่ละคนก็จะต้องมีใบขับขี่เจ็ตสกีด้วยนะคะ ระหว่างนี้ก็จะให้คุณผู้ชายไปตรวจเจ็ตสกีนะคะว่าเจ็ตสกีเรียบร้อยไหม โอเคหรือเปล่า มีอะไรพังไหม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็รอเจ็ตสกีจากลูกค้าท่านอื่นด้วย เพื่อนชาวฟิลิปปินส์นะคะ ไดยานค่ะ แล้วก็จัสตินค่ะ เพื่อนๆน่ารักมาก ก็เราจะ อยู่แต่กับเพื่อนฟิลิปปินส์นะคะ เพื่อนฟิลิปปินส์เยอะมาก เราจองไปทั้งหมด สอง คันค่ะ หญิงสามชายสาม เราได้ voucher ของ Burger King มานะคะ เป็นส่วนลดของ Burger King ก็แจกจ่ายกันไปได้ครบทุกคนเลยค่ะ หก คน ตอนนี้ก็ลากเตรียมตัวไปขับแล้ว ก็เวลามันก็เฉลี่ย หยวนๆได้ค่ะ ถ้าเราขับเกินเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เราอยู่กันที่ เดสติน ฟลอริดา นะคะ ที่นี่ชื่อ Crab Islands นะคะ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาววัยรุ่นอเมริกาที่นี่เลย
Thank you, sir.
ค่ะ
Yes, sir. I got you. Yeah.
Yes. Ah!
Hi.
Why my forehead big? Go jump, jump!
Hindi, kailangan ko pa mag-ano, slow down.
Right there.
ทุกคนเรือโจรสลัดค่ะ
พอถึงพื้นที่ปลอดภัยนะคะ เราก็ทำการสลับชายหญิง ก็ผู้หญิงก็จะขับแง้นๆกันเลยค่ะ
Guys, balancing.
Uh-huh. Dito tayo.
ก็โดยปกติของวัยรุ่นที่นี่นะคะ เขาก็จะเช่าเรือหรือเช่าเจ็ตสกีมา Crab Island กันคือแบบเยอะมาก เพราะว่าที่นี่ถูกค่ะ เทียบกับค่าเงินแล้ว เขาก็จะชอบแบบมาสังสรรค์แบบนี้ แล้วก็ตกกลางคืนก็จะไปกินเหล้าไปผับกันคลายเครียดนะคะ หลังจากเลิกงาน เพื่อนๆชาวฟิลิปปินส์นะคะ รู้จักกันจากที่ทำงานค่ะ ทำงานกันด้วยกัน
ก็คนก็จะ มีเรือแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมา hang out กันจอดเรือแล้วก็มา hang out กันแบบนี้นะคะ อันนี้คือชีวิตฝรั่งนะคะน่ารักน่ารักวันหยุด อย่างเราก็วันหยุดก็รวมตังกันมาค่ะ แล้วก็มาหารเจ็ตสกีแล้วก็มาขับรถ มาขับเจ็ตสกีเล่นกันนะคะ วันนี้คนก็ไม่เยอะมาก คนน้อย
Ano ba?
อันนี้คือ Harbor Walk นะคะ Destin แล้วก็อันนี้คือ Crab Island ส่วน ส่วนสถานที่นี้นะคะ ไม่สามารถขับเร็วได้ ต้องขับเบาๆเท่านั้น ขับขับแบบเบาเบาที่สุดเลยนะคะ
What the fuck? Where's the swerte yan tubigan eh?
เรือที่เห็นข้างหน้าเป็นเรือขายเบอร์เกอร์ น่ากินมาก มีครบทุกอย่างค่ะเกาะนี้ ก็จะมีเบอร์เกอร์ มีไอศกรีม ขายแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดูเรือของเขาคือมองตาแป๋วๆ อยากเล่นมาก อยากเล่นสไลเดอร์แล้วก็ลงไป เกาะนี้สามารถยืนได้ค่ะ ตื้นมาก ประมาณเท่าเอวเรา
นางตกกันไปแล้วนะจ๊ะ You guys okay?
Can you get
When you fall, I just look like focus.
Uy, wag dyan sa may ano ha.
ก็เราก็สลับกันขับนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากค่ะ สลับกันได้เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าขับแค่แป๊บเดียวก็คือเมื่อยมือแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆหนัก <laughs> การตกครั้งนี้นะคะ เสียแว่นตากันไปคนละอันค่ะ แล้วก็หมวก นางไม่คิดว่านางจะต้องมาตกค่ะ โง่แท้บักห่า ส่วนตัวเราก็โง่เหมือนกันค่ะ ปิดที่นั่งเจ็ตสกีทับโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์หน้าจอแตกไปเลยค่ะ <laughs> ที่นี่จะมีตำรวจคอยขับดูตลอดนะคะว่าทุกคนโอเคไหม หรือว่าขับเร็วมากไหมในที่ห้ามขับเร็วนะคะ ส่วนตัวเราวันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ เคยขับเร็วในที่ห้ามขับเร็ว ก็โดนหวอเตือนไปค่ะ ก็ดับเครื่องเจ็ตสกีนะคะ แล้วก็ลงไปกระโดดน้ำเล่นกัน ก่อนที่เวลาจะหมด แล้วก็เปลี่ยนชุดนะคะ อืม มีชุดข้างในกันคนละตัวค่ะ
ขึ้นแล้วนะคะ โอ้ยเมื่อกี้สนุกมาก Thank you.
Damn, we lost a lot of shit. I lost my glasses.
ดูหน้านะคะ หลังจากที่เป็นลูกหมาปอมแปม อ๋ออ๋อ Look at my face. My makeup still here.
Yes.
ดูตอนหนึ่งทุ่มที่นี่นะคะ หนึ่งทุ่มที่นี่ก็คือสว่างมาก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 
หนึ่งอาทิตย์ถัดมาค่ะ วันหยุดของพวกเรา เราก็ชวนเพื่อน เจ วัน คนหนึ่งที่เราเจอกันก่อนขึ้นสนามบินนะคะ ก็ชวนนางไปพอนเซเดเลออนค่ะ เป็นจังหวัดหนึ่งของฟลอริดา ก็พอนเซเดเลออนก็จะมีบ่อน้ำผุดนะคะ หรือเรียกกันว่า Springs ก็คือสวยมากๆ เป็นที่ท่องเที่ยวหนึ่งของเด็ก เจ วัน เหมือนกันค่ะ
มารับเพื่อนนะคะทุกคน ถึงจึง บ้านเพื่อนอยู่ในป่า มาแล้วค่ะทาดา <laughs> บ้านเพื่อนอยู่ในป่า
ถึงแล้วค่ะ Vortex Spring Florida ค่ะ อยู่ห่างจากเดสตินประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะ ค่าเข้าที่นี่คนละสิบกว่าดอลประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะที่ Vortex นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแคมปิ้งค่ะ ก็จะมีคนมากางเต็นท์หรือว่านอนที่รีสอร์ทก็ได้ ก็จะมีร้านค้าให้เราได้ซื้อของมีของกินด้วยค่ะ
ข้าวมากินนะคะ โอ้ยน่ากินมากค่ะ
กูล่ะ
ถูเออมานั่งกินชิวๆนะทุกคน บรรยากาศดีมาก
กูล่ะ
มึง ถ้าถามว่าอะไรอร่อยบอกได้เลยว่าเคสอร่อยนะคะ
เคส
อือฮึไอ้เคียนั่นเคส
หลังจากทานข้าวเสร็จก็มาเล่นต่อเลยค่ะ ให้มันจุกกันไปเลย
<laughs> It's hard. Here you go. <laughs>
Boy.
Almost died. That is so tight.
Tired of what? Oh shit, I'm burning.
Same here. มีปลาด้วยทุกคน คือที่นี่เป็นบ่อน้ำพุนะคะ ธรรมชาติ
What if I fall and drop your phone?
That's fine, you can buy it.
I don't know. What the fuck?
ทุกคน ทุกคนมาดูนี่สิ คือมันสูงมาก It's really deep for me. It's deeper than that. One, two.
Is it really cold? Come on, you can do it.
Fuck it. ทุกคนมันลึกมากจริงๆ ประมาณสี่เมตรห้าเมตรได้อะไม่แน่ก็ลึกกว่านั้นอะเพราะเราก็สองเมตร ลึกกว่านั้นอะเนี่ยทุกคนดูสิ What? สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราโดดกันมาแล้วนะคะ How you feel?
It's fucking cold. Freezing.
Okay, we go.
One, jump. How is it? Bad or good?
It's good. I like it.
Nah. I like it like that.
<laughs> No, you're gonna get hurt.
I am scared. Huh? I need to look at the water.
Woo!
Whee!
ก็จอนนะคะเคยมาที่นี่นางก็แนะนำบอกว่าเดินตรงไปเรื่อยๆสิมีสไลเดอร์ด้วยมันเป็นสไลเดอร์ลับเออแล้วก็โอเคไปเดินมาก็ไกลอยู่นะคะทุกคนแต่ก็คือสไลเดอร์จริงแล้วก็สวยด้วยเป็นที่ที่สงบมาก
Renegade. That shit deep.
หลังจากที่เล่นกันเสร็จนะคะ ก็เอาคูปองที่เราได้จากที่เราไปเช่าเจ็ตสกีมา ก็เอามาใช้ที่นี่นะคะ ที่ Ponce de Leon ก็ลดไปประมาณหลายดอลเลยค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามาก จ่ายไปแค่คนละ สาม ดอล เสร็จแล้วกลับบ้านค่ะ ก็มาส่งบ้านเพื่อนที่ฟรีพอร์ตนะคะ ห่างจากบ้านเราประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็บ้านเพื่อนเป็นบ้านคนไทยนะคะ ข้างหลังเป็นมุงลวด มีปิ้งย่างบาร์บีคิว มีปลูกต้นไม้ทุกอย่างนี่คือคนไทยแท้ๆเลยค่ะ น่าอยู่มาก แต่ว่าเงียบเหงาแล้วก็อยู่ในป่าเพื่อน ก็ล่ำลาเพื่อนกันเรียบร้อย ไปเจอกันที่เมืองไทยนะคะ บ๊ายบายเพื่อน
หลังจากที่เราไปเที่ยวอะไรมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นที่สวนค่ะทุกคน สวนสาธารณะ เราก็จะมาดูเด็กๆเล่นบอล เล่นนู่น เดินเล่นทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแพลนให้ดูนะคะว่า ที่อเมริกานี้เป็นยังไงนะคะ
ทุกๆวันหยุด นะคะ เราก็จะมา Asian Market
Asian Market นะคะทุกคน ของเยอะมาก
ที่ Fort Walton Beach นะคะ ก็ของจะเป็นของไทยเยอะมากทุกอย่างครบครันค่ะ
ๆของเยอะมากเพราะว่าเขาเปลี่ยน
มาที่นี่จนสนิทกับเอ่อเจ้าของแล้ว
โอ้เติมของสุดยอด
เจ้าของก็จะลดให้บ้าง แอบแถมให้บ้าง
โอเค เราจะมาทักทายเพื่อนหน่อยนะคะ ราจู เมีย Hi I'm good อืม ได้ของเต็มเลยค่ะทุกคน
ร้านโดโบคาเฟ่เป็นร้านซูชิที่ดังในฟอร์ตวอลตันมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะชอบมาที่นี่แล้วก็ขายอาหารถูกด้วย มีราเมง มีซูชิ มีเบนโตะ ทุกอย่างคือราคาถูกค่ะ เริ่มต้นแค่ ห้า ดอลเอง ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ร้านนี้นะคะ เจ้าของก็จะเป็นคนเอเชีย แล้วก็คนทำจะมีคนฟิลิปปินส์กับคนไทย ก็วันนี้ที่เรามามีแต่ฝรั่งค่ะ แทบไม่มีคนเอเชียเลย สำหรับเราเราว่าที่นี่ถูกมาก อย่างโลนี้ก็ประมาณ สิบ ดอลสามร้อยบาท แล้วก็แซลมอน สิบ ดอลค่ะ เบนโตะ สิบสอง ดอลประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไปด้วยการโชว์กินค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมและติดตามค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆตามมาอีกนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ ถ้าทุกคนมีคำถามอะไรก็สามารถเมนแล้วก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ